ดีพี่น้องทาง สปป.ลาว แล้วก็ FC ทุกคนครับ สวัสดีครับ นี่ครับ มื้อนี้กะเพิ่งเสร็จงานครับพี่น้อง เพิ่งเสร็จงาน กะบ่ได้ถ่ายคลิปสอนเด้อมื้อนี้ กะเอาผลงานมาให้เบิ่งครับ ว่ามีออเดอร์มาหลายครับช่วงนี้ครับ ส่งไปหลายเจ้าครับ ก็ขอบคุณ FC เด้อ ขอบคุณ FC ที่ว่าทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวล่ะ เพิ่นสั่งออเดอร์มาหลายหลายพี่น้อง เพิ่นเบิ่งคลิปเฮาแล้วเพิ่นกะสั่งออเดอร์มา เพิ่นกะเหมือนว่ามาซอยงานฝีมือล่ะพี่น้อง มาซอยงานฝีมือเฮา เหมือนมาช่วยอุดหนุนครับ นี่ครับ มื้อนี้ผมก็เลยเอาผลงานมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ มารีวิวให้พี่น้องดู นี่ครับ สวยๆ ครับ บ่ว่าสิเป็นเชือกเทียนถัก นี่ครับ 3 เส้น วานก็ส่งไป 200 กว่าเส้นครับพี่น้อง งานหลายครับ งานหลายช่วงนี้ อาจสิยากๆ แน่อยู่ บ่ค่อยได้ลงคลิปไอ้ถักสอนปานใด ฟ้าวเฮ็ดงานให้เพิ่นนะครับ แล้วก็เหลืออีกอยู่ประมาณสี่ชิ้นครับ ตอนนี้เป็นถักทั้งเส้น อันนี้เป็นเชือกร่มเด้อพี่น้อง เชือกร่มแบบปรับได้รูดได้ แบบนี้ก็สิเฮ็ดบ่ยากปานใดครับ แต่ว่าคันถักทั้งเส้นก็สิใช้เวลาแหน่จักหน่อย เดี๋ยวสิปลดให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่แบบปรับได้รูดได้แบบนี้ครับ นี่เพิ่นอยากได้สีสันแหน่จักหน่อยก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นครับ ลูกค้าเพิ่นสั่งมา ผู้ใดรับไปแล้วก็ขอให้ขายดีๆ เด้อ มาสั่งเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเอ้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ FC ที่มาให้ความเมตตาละ เพิ่นมาสั่ง FC ผมก็น่ารักครับ น่ารักทุกคนเลย เพิ่นก็มาซอยอุดหนุนครับ ซอยอุดหนุนสินค้าที่เฮาถัก เพิ่นก็เอาไปขายต่อครับ ก็ขายดิบขายดีครับพี่น้อง นี่ก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งครับ นอกจากรายได้จาก YouTube แล้วเฮาก็ได้ขายสินค้าเฮานำครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการทำ YouTube นะครับ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังทำ YouTube อยู่ ก็สามารถเอาสินค้ามาลงขายได้เด้อพี่น้อง เพิ่มรายได้อีกครับ นี่เห็นบ่ครับ ก็กำลังจัดเตรียมสิใส่กล่องใส่หยังไปส่งไปเพิ่นครับ มื้อวานมื้อก่อนก็ส่งไปปทุมธานีครับ 200 กว่าเส้นครับ นี่ครับ ก็ขอให้เพิ่นรับไปแล้วก็ขายดิบขายดีเด้อครับพี่น้อง สิได้มาสั่งอีกครับ <laughs> นี่ครับก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับ อาชีพสำหรับที่ว่าเฮาสามารถสร้างรายได้จริงครับ สร้างรายได้ สมัยนี้มันก็ มีช่องทางหลายช่องทางครับพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เอาไปไลฟ์สด เพิ่นก็ขายดีครับ เอาไปไลฟ์สด เพิ่นเว้าเก่งๆ เพิ่นไลฟ์สด เพิ่นก็สามารถขายได้ครับ อันนี้อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนเนาะ นี่ครับ ผมก็ติจัดไว้จั่งซี้ล่ะครับ นี่เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่ครับ อันนี้สิเป็นแบบสวมหัวครับ แบบสามองค์ ใส่พระได้สามองค์ เพิ่นก็สิเอามีสีสันแหน่ก็จัดให้เพิ่นครับนั่น นี่ครับ ใส่ได้สามองค์ครับ หนึ่ง สอง สาม เนาะครับเนาะ นี่แบบนี้ครับ เพิ่นสั่งมาแบบใดเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นจั่งซี้ล่ะ มื้อหนึ่งก็นั่งถักอยู่จั่งซี้ล่ะครับผม นี่ มัดไว้แยกไว้ครับ เพราะว่าเฮาสิได้เช็คงานถืกครับ เวลาส่งงานให้ลูกค้าครับ นี่สิมี นี่แบบสวมหัวได้ครับ ห่วงเดียวครับ แบบสวมหัวได้ สินค้าก็พอได้ขายอยู่ครับ เพราะว่าเฮาขายบ่แพงครับพี่น้อง เฮาเฮ็ดเองขายเองซี้นะ เฮาก็เฮ็ด อาจสิเอาราคาพอให้ลูกค้าสามารถซื้อไปขายต่อได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มีอีกแบบนี่ แบบสามห่วง สามห่วงแบบปรับได้ก็มีนะครับ นี่ ปรับได้รูดได้ครับ สามห่วงแบบปรับได้รูดได้ นี่สินค้าเขา ปรับได้รูดได้ แบบสวมหัวแบบนี้ที่ปรับได้ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง แบบนี้ปรับได้รูดได้ ให้สั้นยาวได้เป็นสามองค์ครับ นี่ สามองค์ สามารถปรับได้ ให้มันสั้นมันยาวได้ครับพี่น้อง นี่ เจ๋งบ่ นี่เห็นบ่ สามารถก็สร้างรายได้ครับพี่น้อง ไผขยันเนาะ ผู้ใดมาฝึก ฝึกเป็นเก่งแล้วก็หัดเฮ็ดครับ หัดเฮ็ด สมัยนี้มันก็ขายง่ายกว่าสมัยก่อนอยู่ครับ สมัยก่อนเฮาก็บ่มีสื่อแบบนี้ครับ ก็ค่อนข้างสิขายแต่ในตลาดนะครับ ซุมื้อเฮามีสื่อออนไลน์ มีโลกโซเชียลจั่งซี้นะครับ เฮาก็สามารถเอาไปลงขาย บ่ว่าสิเป็นเฟซ เป็นไลน์ เป็นเพจจั่งซี้นะครับ มีหม่องช่องทางหลายพี่น้อง บ่ต้องห่วงครับ ขอให้เฮาถักแล้วก็ฝีมือดี ขายไม่แพงจนเกินไป รับรองครับพี่น้อง ขายได้ครับ นี่ครับ ไปลองหัดลองฝึกเด้อ นี่ก็เป็นอีกสินค้าตัวหนึ่งครับ นี่ สอง ก็สิได้ส่งไปให้อีกเจ้าหนึ่งครับ อันนี้ปรับได้ครับ ปรับได้รูดได้ แต่หัวเป็นเลสครับ นี่หัวเป็นเลสตรงนี้ นี่ก็เป็นเชือกเทียน ถักทั้งเส้นครับ เป็นลายเกลียว ประเภทนี้แหละครับ มื้อหนึ่งก็อยู่แต่ห้องนี่แหละ ผมถักให้ลูกค้าครับ บางครั้งก็บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิป นี่ครับ วุ่นวายอยู่กับอันนี้แหละ ก็อยากเฮ็ดให้ลูกค้าได้ไวๆ สู่คนเด้อลูกค้าเอ้ย เป็นงานฝีมือนะครับ ก็อาจสิมีช้าแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นงานขึ้นมือ งานฝีมือ ต้องใช้เวลา ใช้มันสมองด้วย แล้วก็กว่าสิได้แต่ละเส้นก็ใช้เวลาอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ อันเป็นพวกประเภทเชือกร่มจั่งซี้ พวกประเภทเชือกร่มจั่งซี้มันก็สิง่ายอยู่พี่น้อง พวกเชือกร่มสิเฮ็ดบ่ยากปานใด แต่ว่าหันถักทั้งเส้นนี่มันก็สิใช้เวลา หมายถึงมันใช้เวลา การเฮ็ดถ้าเฮาฝึกเป็นแล้วมันก็บ่ยากครับพี่น้อง แต่ว่ามันใช้เวลา ใช้เวลาเฮ็ดแหม เฮ็ดโดน เพราะว่ามันเป็นงานขึ้นมือ นี่ครับ ผมก็สิเอาอะไรเอาหยังมาให้เบิ่งว่า งานต่อไปก็สิเฮ็ดพวกนี้แหละครับ เป็นพวกหิน พวกหิน พวกไอ้หัวขุนจั่งซี้นะครับ หัวขุนนี่เป็นเลสแท้เด้อพี่น้อง ไปซื้อของดีอยู่ หินก็หินแท้ครับ งาม รุ่นนี้งามครับ ถึงสิราคาก็แพงกว่าพลาสติกอยู่ดอกครับ แต่มันก็สวย สวยกว่ากัน อันนี้เป็นหินแท้ครับ หินแท้เลย แล้วก็เป็นหัวเลส ไอ้หัวขุนเป็นหัวเลส หัวเลสแท้ก็ข้อดีก็คือ มันบ่ขึ้นสนิมนะครับพี่น้อง มันสิมีอีกแบบหนึ่งเป็นหัวเหล็กเด้อพี่น้อง มันอาจสิถืก แต่ว่าเวลาเฮามาถักแล้ว ของมันบ่มีคุณภาพครับ ขายบ่ทันได้ ลางเทื่อก็สนิมขึ้นก่อนครับ ผมก็แนะนำให้เอาเป็นหัวเลสดีกว่าเนาะ หัวเลสสำหรับเพื่อนๆ ที่ถักขาย เอาของดีมีคุณภาพ ราคาแพงขึ้นจักหน่อยก็ ลูกค้าก็สิได้ของดีไปครับพี่น้อง คันเฮาเอาของที่มันเป็นเหล็กก็ต้องบอกลูกค้าตามตรงเลยครับว่ามันสิขึ้นสนิม ก็อาจสิเฮ็ดราคาให้ถูกลงกว่าเลสครับ นี่ครับเชือกเทียนครับ นี่คือเชือกเทียนใส่ไปหลายแล้วครับ สีดำก็ใกล้สิเบิดแล้วครับ เริ่มคอนแล้ว เริ่มสิได้ไปซื้อใหม่อีกแล้วครับ นี่ครับ เริ่มเหลือหน่อยละ ที่จริงม้วนมันใหญ่กว่านี้อยู่ครับ ตอนซื้อมาใหม่ๆ เริ่มหน่อย เริ่มหลอลงแล้ว อีกหน่อยก็จะไปซื้อครับ นานๆ ผมก็จะไปซื้อ ลางบางครั้งก็บ่ได้ไปซื้อ ก็สั่งเอาตามน้องๆ ที่เพิ่นขายครับ สาเหตุที่ไปซื้อเองนะก็อยาก บางเทื่อก็อยากไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นำครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ พระเอก พระเอกถือเสือกโชว์ครับ นี่ครับ นี่ครับ เตรียมออเดอร์ไว้ส่งให้ลูกค้า กะขอขอบคุณ FC เด้อ ที่เพิ่นเบิ่ง เบิ่งแล้วเพิ่นกะทักมาสนับสนุน หมายถึงว่ามาซื้อสินค้า มาซอยอุดหนุนสินค้าที่งานขึ้นมือ ก็เฮ็ดให้เฮามีรายได้ครับ แล้วก็มันก็เฮ็ดให้เฮามีกำลังใจนำ บ่ว่าสิเป็นรายได้จาก YouTube แล้วก็รายได้จากพี่จากน้องจาก FC ที่เพิ่นสั่งเข้ามาครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ บ่ว่าสิเป็นพี่น้อง สปป.ลาว ประเทศไทย และก็ FC ทั่วโลกเลยครับเด้อ นี่ครับ เตรียมกล่องเตรียมใดไว้หลายๆ ครับ ไว้ถ้าส่งให้ลูกค้า คันน้อยๆ ก็ใส่ซองให้เพิ่นครับผม นี่แหละ เฮาก็เตรียมกล่องพวกนี้ไว้ ผมเตรียมไว้หลายครับ เวลาลูกค้าสั่งหลายแน่ เฮาก็ใส่กล่องแหละครับ มันจั่งปลอดภัยครับ หลายแน่ก็ใส่กล่อง น้อยๆ ก็ใส่ซองครับ ใส่กล่องมันก็ปลอดภัย มันจั่งบ่แตก ผมเคยใส่ซองสินค้าจำนวนหลายๆ มันแตกครับพี่น้อง มันแตก ลูกค้าก็โทรมาบอกว่ามันกว่าสิฮอด เกือบบ่ฮอด แตกก่อน ก็เลยเปลี่ยนครับ ถ้ามันเส้นสองเส้นก็สิใส่ซองให้เพิ่น บาดนี้ถ้ามันหลายๆ ก็สิใส่กล่องล่ะพี่น้อง ใส่กล่องให้เพิ่นเพื่อความปลอดภัย ของที่เฮาส่งไปก็สิได้ฮอดมือผู้รับนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับฟังมาเบิ่งการรีวิวครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
Show you off in Lambos out on Collins. I be